สวัสดีนะครับ วันนี้ เราก็จะกลับมาเล่นเกม Battle Realms นะครับ หลังจากเล่นโซมะจบไป เอ้ยฝีมือผมก็คงจะไม่ได้ก้าวหน้านะครับ Battle Realms เนี่ยเพราะว่า ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่น หยุดวันหนึ่งก็เล่นเกมใหม่ๆทีนึงนะครับ จริงๆมันก็เกมเก่าแล้วแต่ว่า ผมดองไว้ เพราะว่าเครื่องเก่าผมมาเล่นไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องดองไว้นั่นเอง โอ้ไม่มีทีมผมขอเป็น Serpent แล้วกัน no team สินะ ได้ no team ขอเป็น Serpent แล้วกัน อ๋อนี่นายจะเล่นทีมหรือ แต่มียามูฟนี่แหลก โซมะนี่เกมเขาสุดยอดจริงๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้เล่นก็อยากให้ไปลองเล่นดู ผมยังมีเกมดองอีกเยอะนะครับ สมัยคอมแบบการ์ดจอมันเข้าไม่ถึง มาเล่นไม่ได้นะครับ ดองไว้ซื้อมาดองไว้ จริงๆการ์ดจอก็ เป็นราคาจับต้องได้อยู่ แต่ยังไม่ถ้ามันไม่พังจริงๆก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนนะครับ มีดากอน มีเซอร์ มีดากอน โอเค มีแหลกคนนึงเล่นไม่ได้หรอกนะครับ ชัวร์เลยเล่นยังไงก็เล่นไม่ได้ เครียด จัด1-1เลยดีกว่า one by one Freedom Snow Freedom at last at last in the last times ก็ สงสัยคนส่วนใหญ่จะชอบเล่น Teams วิลเล่แล้วกัน ดูเหมือนจะไม่มีใครเล่นเลยนะเนี่ย เขาว่าบิตคอยเตรียมพุ่งนะครับ ผมก็เชื่อแบบนั้น แต่ผมค่อนข้างที่จะเป็นแบบสายบิตคอยอะ คือ แทงซะสูงลิบเลย บิตคอยมีโอกาสพุ่งสูง โอ้ มีซัมวันจอย แพนโดล่า สงสัยคนนี้ต้องการ one by one Freedom at last ป่ะ ฮะ one by one กับเซอร์
Yes, my lord. Moving, master.
เขาต้องการตัวตัวนะครับ ต้องการโซโล่ตัวตัว
Yes, sir.
อาจจะเห็นฝีมือผมกากลงนะครับ เพราะไม่ได้แตะเลยเกมเนี้ย
Moving, master. With great haste. Moving, master. Serpent.
เตรียมทหารไว้ก่อนนะครับ
Moving, master. With great haste.
Yes. As you say.
ส่งไปสืบหนึ่งนาย
Yes, my lord. Of course, sir.
On my toes.
Yes, I obey.
ถือดาบวิ่งกวดมา อ้าว อ้าว เซอร์เหมือนกัน ต้องโดน
Yes.
เรียบร้อย
Like a viper.
เรียบร้อย ทรงนี้
On my toes.
On my way. As you say. Yes. On my way.
อุ้ย
Victory!
Armed and ready. Silent. Deadly.
Yes. Take them out.
โอ้
Yes.
โดนลุม โดนลุม โซนนี้เรียกว่าลุมยามส์ ลุมยามส์ Oh my god What are you so man
As you For the serpent.
Oh my god โอ้อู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 ้ลุมยามส์
Victory!
นาย Good job nice
Yes.
ไม่ให้เกิดทรงเนี้ย ทรงนี้ไม่ปล่อยเกิด
Moving, master.
We have crushed them.
อ้าว แพนโดล่า
As you say.
ไปซะแล้ว Oh my god โอ้ ถือว่ายังเข้ามือสู้ ไม่ได้เล่นนานเลย ต้องคีย์สี่ก่อน เพื่อให้คนเข้ามานะครับ โอ้ my god ไม่มีใครเล่นด้วยเลย Forest Delta Gateway Valley Valley of Death เนี่ย ดึงคนได้มากสุดนะครับ เป็นแมปมาตรฐานของ Battle Realms โอ้ my ทำไมไม่มีใครเล่นเลย No one comes เราต้องไปจอยห้องคนอื่น Lobby is full เราอย่าไปเล่นพวกห้องต่างชาตินะครับ พยายามหาโค้ด TH เพราะว่าเกมมันไม่กระตุกนะครับ ไปเล่นกับต่างชาตินี่แหลก N3 Governance ผมก็เป็นสายคริปโตเหมือนกันนะครับ แนวทางการเล่นก็คือเล่นทุกเชน คือ อาจจะไม่ได้ทุกเชนนะครับ แต่ว่า เล่นแบบหลายเชนเลย เน้นสร้าง pool เอานะครับ สร้าง pool มันเป็น passive income เพื่อนๆไปลองดูได้ แต่ก็ระวัง พยายามระวังแบบ พวก pool มันเป็น passive income นะครับ แต่ว่า พยายามระวังพวก pool ที่แบบคนไม่เข้าไปเล่นกัน pool ซิ่งอะไรพวกนี้นะครับ ไปฝากแล้วเดี๋ยวเงินหายได้ Neo Governance แต่ทำไมผมโหวตไม่ได้ Please select from one of candidate below the cast your vote Consensus Node Neo นี่ มีโหนดอยู่ที่ยุโรปด้วย ไม่มีใครเล่นด้วยเลย ต้องเปลี่ยนชื่อ แกมแกมส์ โซซันวูด แกมแกมโซฟันดุสโอเค หรือว่าต้องออก เข้าใหม่ บางทีห้องอาจจะติดบั๊กติดอะไรบางอย่างนะครับ อาจจะเข้าไม่ได้ด้วยเหตุผลนั้น เฮ้ย เป็น layoffs โอเค ผมว่าห้องผมบั๊กชัวร์ โอเค นั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าก็ได้